สวัสดีครับ สวัสดีฮะ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม กับอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ไปซื้อเครื่องมา Toyota Altis นะครับ ศูนย์สาม อ่า ตัว พันแปด นะครับ วี เอส ซี ซื้อจากซิงกงวังน้อยนะครับ อันนู้นเครื่องเดิม ความแตกต่างนี่พอๆกันเลยสภาพ <laughs> สภาพพอกันเลยนะครับ อ่า ตัวนู้นจะมีปั๊ม power นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแหลกไฟฟ้า ตัวนู้นจะเป็นแหลกน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแหลกไฟฟ้า อ่า ความแตกต่างก็คือ คอมแมร์นะครับ หนึ่ง คอมแมร์ คอมแมร์จะไม่มีหน้าคลัตช์นะครับ เป็นลิ้นวาล์วนะครับ ส่วนอันนู้นของเก่าจะเป็น อ่า หน้าคลัตช์นะครับ ผมเป็นลูกใหญ่ พอดีตัวนั้นอ่ะจะเป็นคอมเหมือนของแคมรี่นะ แล้วก็มีปั๊มนะครับ ส่วนอย่างอื่นเหมือนหมดนะครับ อย่างอื่นเหมือนกันหมดเนี่ย เหมือนกัน อ่า หูยึดแท่นเครื่องนะครับ ใช้ตัวเดิม ตัวหลังก็เปลี่ยน อ่า ยึดฮิ้วเกียร์นะครับ ส่วนเกียร์ก็ ต่อสายไฟ หนึ่งเส้น ก็วิ่งได้ปกตินะครับ อ่า แล้วก็พวกสายไฟนะครับ สายไฟก็จะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนหัวฉีดจะเป็นสีเขียวนะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียว เพราะว่าปลั๊กเกียร์ตัวนี้ ปลั๊กตำแหน่งเกียร์เนี่ย มันจะเป็นปลั๊กใหญ่นะครับ ปลั๊กตำแหน่งเกียร์ก็จะเป็นปลั๊กใหญ่ ตัวนี้นะครับ ปลั๊กใหญ่ มันจะมีปลั๊กบางกับปลั๊กหนา ส่วนตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็จะเว้นสองเส้นนะ เห็นไหม นี่ สีส้มๆอ่ะ นี่ครับ นี่ นี่ เป็นสีส้มๆอุดไว้นะครับ เว้นไว้สองเส้นนะครับ แต่ของญี่ปุ่นจะมีเว้นไว้แค่เส้นเดียวนะครับ เว้นเส้นเดียวก็ไม่ยากครับ ต่อลงกาวนะครับ ต่อลงกาวใช้ได้ เราก็เนี่ย ต่อไปในรูนี้เลย แล้วก็ลงกาวเลยนะครับ เกียร์ก็เปลี่ยนปกติ ไฟไม่เด้งไม่โชว์นะ อ่า คอมตัวนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวต้องใช้คอมลูกเดิมนะครับ เพราะคอมลูกนี้มา ถ้าจะใช้ลิ้นวาล์วมันไม่ได้นะครับ เพราะตัวนี้จะมีสัญญาณวัดรอบ สัญญาณวัดรอบนะครับ ก็ใช้ลูกเดิมนะฮะ คุยกับลูกค้าแล้วนะครับ คุยกับลูกค้าตั้งแต่ก่อนจะเปลี่ยนเครื่องแล้วว่า สิ่งที่แตกต่างก็คือคอมแมร์นะครับ ไดชาร์จ แต่ไดชาร์จเราต่อให้ใช้กันได้นะครับ ไม่มีปัญหา อ่า แล้วก็สายไฟเนี่ย ปลั๊กก็จะไม่เหมือนกัน ลายสายไฟก็จะต่างกันนะครับ แต่เรื่องสายไฟเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ถึงจะใช้สายไฟเดิมก็ได้ หรือว่าจะใช้เส้นใหม่ก็ได้นะครับ ผมทำได้นะครับ ใช้เส้นใหม่ก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องเสียเวลาแกะลอกลายใหม่นะ ไม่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 ต้องตัดต่อนะครับ คือไม่ไม่ตัดต่อ เนี่ยใช้สายไฟชุดนี้เลย นะครับ แต่ทีนี้ถ้าลูกค้ารอได้ ลูกค้ารอได้ ผมก็จะเอาชุดนี้ใส่ให้นะ แต่ถ้าลูกค้ารีบนะครับ ก็จะใช้สายไฟชุดเดิม ใช้ไปก่อนนะครับ แล้วลูกค้าว่างก็เอากลับมารื้อ เอากลับมารื้อสายไฟนะครับ แล้วก็เอาชุดชุดใหม่เนี่ยใส่ไป คืองานผมทำเนี่ยกับลูกค้าที่เราทำกันประจำเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ นะฮะถ้ามีปัญหาเราก็แก้ปัญหานะครับ คือถ้าเราเลือกงานนะครับ ถ้าเราเลือกที่จะทำมันก็ไม่ได้อะไรนะฮะจริงๆเลยนะครับที่ การใช้ชีวิตส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเราเลือกงานเนี่ย มันจะไม่ได้อะไรนะครับ พวกนี้ถ้าเราทำได้ คือซึ่งซึ่งผมก็ทำได้อยู่แล้ว คือถ้าเราทำได้อยู่แล้วเนี่ย ถามว่าเราจะไม่ทำเหรอ ก็ทำไปมันก็ได้เงินนะครับ มันไม่ใช่ว่าทำฟรีๆนะตัวเนี้ย อันนี้ราคาผมคิดเนี่ยคือยกออกยกเข้า ยกออกยกเข้าแล้วก็ ใช้สายไฟเดิมเนี่ย อ่า ค่าแรงเนี่ยไม่แพงนะครับ แต่ผมบอกไม่ได้ ถ้าอยากรู้ก็โทรมาถาม นะครับ ยิ่งเป็นลูกค้าที่เราทำกันประจำประจำเนี่ย คือลูกค้าอยู่ได้ผมก็อยู่ได้นะครับ ลูกค้าโอเค เราก็โอเคนะฮะ ส่วนเรื่องอะไหล่เนี่ย ผมส่งตามบิลหน้าร้านเลยนะ อะไหล่ผมก็ส่งตามบิลหน้าร้านนะครับ ผมซื้อมาเท่าไหร่ ผมส่งให้ดูหน้าร้านเลยครับ บิลหน้าร้านเลย เรื่องอะไหล่นะครับ ก็ตามที่ว่าอะไรเสียนะครับ ก็ส่งให้ลูกค้าดูเลยนะ เครื่องตัวนี้ยังไม่เคยถอดไม่เคยรื้อนะครับ บางตัวมันก็จะมีกาวมีอะไรมาบ้างแล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่เคยถอดไม่เคยรื้อนะ คอยเขาก็ถอดแยกเอาไว้นะครับ กัดมันแตกเขาก็จะใส่ถุงแยกไว้ต่างหาก คอยนี่จะคู่เครื่องเลยนะครับ คอยจุดระเบิด คือเวลาเราไปซื้อเนี่ย ตัวเนี้ยสามหมื่นกว่าบาทนะครับ นะฮะสามหมื่นกว่ากลางๆ ถึงปลายๆนะครับ ได้อะไร เครื่องเกียร์นะครับ เครื่องเกียร์ ปั๊ม power นะครับ อยู่ในรถ คือรุ่นนี้มันไม่มีปั๊มมาให้นะครับ แต่ก็หามาให้ แล้วก็สายไฟเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ เนี่ยสายไฟเพิ่มรอบปั๊ม power นะครับ มันจะไม่มี นี่ของเดิมก็จะมีนะ นี่ ต่อข้างล่างนะครับ มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับสำหรับสำหรับผมทำนะ มันมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะ คือผมวางเครื่องไวริ่งสายไฟมาหลายปีแล้วนะครับ ผมทำพวกนี้ คือบล็อกพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลย เพราะมันเป็นเป็นบล็อกเดิม มันไม่เหมือนงานดัดแปลงแบบคันนี้ นะครับ แล้วก็รถตู้คันนู้นนะครับ งานแบบว่าวางเครื่องข้ามสายพันธุ์นะฮะ งานวางเครื่องข้ามสายพันธุ์ wiring สายไฟ ผมก็ทำมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งมาทำ YouTube เมื่อต้นปีนี้เองนะครับ ก็ถ้าเป็นลูกค้าประจำเขาก็จะรู้ดีนะครับ ว่าผมทำอะไรได้บ้างนะครับ คนที่ทำกับผมมาตลอด ซ่อมกับรถกับผมมาตั้งแต่ อ่าเนี่ยตั้งแต่ยังไม่มีอู่แบบเนี้ยเนี่ยตั้งแต่ยังไม่มีอย่างนี้นะครับ มีแค่เป็นเพิงสังกะสีเนี่ยยื่นออกมานะฮะมีแค่เป็นเพิงสังกะสียื่นออกมาเนี่ย ประมาณแค่แค่แถวๆนี้แหละ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นโล่งนะเป็นต้นพงต้นไผ่เต็มไปหมดเลย ตรงที่ผมยืนนี่ก็จะเป็นศาลพระภูมินะครับ ตรงเนี้ย ผมทำตั้งแต่มาเนี่ยปีห้าสามนะครับ แต่ผมทำเครื่องอะไรพวกนี้อยู่ที่อื่นมาก่อนแล้วนะครับ อยู่ที่อื่นมาก่อนแล้ว มันก็เลยเป็นประสบการณ์แล้วก็สะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อก่อนสมัยก่อนเราไปจ้างเขาวายสายไฟเนาะเราไปจ้างเขาวายสายไฟเนี่ย บางทีมันเกิดปัญหานะครับ เมื่อก่อนยังเราอยู่แก่งกระจานทำอู่อยู่กับเพื่อนที่แก่งกระจานนะครับ เวลามันมีปัญหาเนี่ย เราก็ต้องส่งสายไฟกลับมากรุงเทพทำไปทำมาเราก็เลยแกะลองทำเองเลยนะครับ ทีนี้อ่าเราก็รู้แหล่งแล้วว่าเออ manual circuit อะไรพวกนี้มีขายที่ไหนอะไรยังไง ผมก็มาศึกษาดูแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้นะครับ สมัยก่อนนี่อ่าน อ่านแบบไม่เป็นเลยนะ wiring สายไฟเนี่ยนะครับ อ่าน circuit ไม่เป็นเลย ทุกวันนี้ถึงจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ผมก็อ่านได้นะ เพราะว่าผมก็ดูภาษาญี่ปุ่นด้วยไงอ่าส่วนมากร้านที่ผมไปซื้อเนี่ยมันเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าเครื่องที่เราซื้อมามันเป็นของญี่ปุ่นทั้งนั้นนะฮะเขาก็จะถามรุ่นนี้รุ่นนี้นี้เราจะซื้อเป็นเล่มใหญ่ก็ได้นะครับ ผมก็ซื้อเล่มใหญ่เลย สมัยก่อนเขาจะมาแค่เป็นรุ่นๆนะครับ แต่หลังๆนี้เขาบอกมาเป็นเล่มใหญ่เลยหลายรุ่น แต่แพงหน่อยนะ อะไรประมาณนี้ ผมบอกไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาแล้วขอให้มันมี พอมันมีเราก็มาทำนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็มีเยอะมากเลยนะครับ circuit manual นะฮะ wiring สายไฟ ถ้าเปิดดูในคอมมันก็อย่างว่าครับมันง่ายๆครับ แต่ถ้าเอาละเอียดเลยมันต้องเปิดเป็นหนังสือนะ หนังสือนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็จะเป็นในคอมแล้วเปิดดูเป็นสีสายไฟเลยนะ เป็นภาษาอังกฤษมันก็ง่ายอ่ะนะครับ มันก็ง่าย เพราะว่าบางทีเขาแปลมาให้เรียบร้อยแล้วบางเจ้าเขาแปลมาให้เรียบร้อยนะครับ มันก็แพงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ด้วยความเคยชินที่ผมดูแต่ circuit ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นมาเยอะ มันก็เลยทำให้เราแบบว่ามันไม่ใช่ปัญหา แค่คือไปศึกษาว่า อักษรเนี้ยสีสายไฟเนี่ยคือสีอะไร แล้วก็ท่องจำท่องจำเหมือนกกอไก่ฮอนกฮูกน่ะประมาณนั้นแหละ แล้วก็ท่องจำมาเรื่อยๆนะครับ จนจำได้ว่าลักษณะสัญลักษณ์นี้อักษรนี้คือสีอะไร นะครับ มันก็วายสายไฟมันก็เราก็ต้องหาอุปกรณ์ด้วยนะว่า อุปกรณ์ตัวที่มันไปต่อเนี่ยมันคืออะไร นะครับ เราถึงวายสายไฟได้ครับ ไอ้ตรงบางคนถ้าไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นเขาก็ตัดทิ้งตัดทิ้งนะ ซึ่งบางทีบางตัวมันจำเป็นต้องใช้นะครับ อ่าพี่ๆเคยสังเกตไหม รถเนี่ยเครื่องเนี่ยเวลามันอยู่ใน body มันอ่ะเออทำไมมันวิ่งดีทำไมมันประหยัดน้ำมัน แต่เวลาเอามาวายใส่เอามาวางใส่รุ่นอื่นข้ามรุ่นไปวายสายไฟไม่ครบ อ่าเครื่องเดินไม่นิ่งบ้างเดินได้มากแต่เวลาวิ่งกินน้ำมันควันดำ นะครับ การชดเชยรอบไม่มีอ่าไม่รู้ว่าไฟชาร์จเท่าไหร่ อ่าไม่รู้ว่าเปิดไฟหน้าหรือเปล่าไฟตัดหมอกเปิดหรือเปล่าเนี่ยมันจะมีสายไฟเอาไว้ต่อทุกเส้นนะครับ โหลดอะไรที่เป็นโหลดที่เป็นภาระเนี่ยสัญญาณไฟหรี่ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับ อ่าแล้วก็ สัญญาณอะไรที่มันเป็นโหลดอะภาระหรือว่าผ่านไดชาร์จอย่างพวก Honda เนี่ยไดชาร์จก็สำคัญนะครับ กล่องจะวัดกระแสการชาร์จด้วยนะอย่าง Toyota รุ่นใหม่ๆก็วัดกระแสการชาร์จเหมือนกันนะครับ นะฮะ แรงดันเนี่ยยังไงก็ได้สิบสามโวลต์อยู่แล้ว สิบสองโวลต์ขึ้นไปอยู่แล้วสิบสามจุดแปดเงี้ยแต่กระแสเนี่ยมันไม่รู้ไง มันจะต้องมีตัววัดกระแสนะครับ เราไดพวกเนี้ย ปกติจะเป็น จะเป็นอ่า แดงดับสวิตช์กุญแจแล้วก็ไฟแช่ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับพวกนี้มันเข้ากล่องนะ มันจะมี S มี M มี L แล้วก็มี ไอ จี นะครับ สี่สาย ถ้าไม่ต่อเข้ากล่อง บางทีบางรุ่นเครื่องเดินเบาไม่ได้ เปลี่ยนไดชาร์จผิดรุ่น เครื่องก็เดินเบามีปัญหาแล้วก็ไปไล่หากันไปทั่วไป เผลอๆไฟเด้งไฟโชว์ด้วยนะครับไดชาร์จเนี่ย มันมีอะไรที่ว่าละเอียดอ่อนลึกซึ้งเยอะกว่านี้นะครับ คนที่เขาทำ บินซินเขาเป็นอิเล็กทรอนิกส์ ทำ ROM พวกกล่องอะไรได้เขาก็จะรู้นะครับ ช่างที่เขาทำมาก่อนหน้านะเขาก็จะรู้นะครับ แค่สัญลักษณ์ตรงนี้มันก็มันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะสัญลักษณ์เนี่ยที่เขาบ่งบอกเอาไว้ตรงเนี้ยที่ปลั๊กเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าลายไหนขั้วไหนคืออะไรเขามีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนไดรุ่นเก่า ไดรุ่นเก่าแดงดับ สวิตช์กุญแจแล้วก็ไฟเลี้ยงไฟแช่ แต่ไดรุ่นใหม่ๆไม่เหมือนกันนะฮะ ทุกวันนี้แค่สายไฟเส้นเดียวเอง ไม่มีสามเส้นนะครับ ทุกวันนี้รุ่นใหม่ๆมีแค่เส้นเดียวโผล่ออกมา เหมือนพวก Benz บี เอ็ม Volvo นะครับ มีแค่เส้นเดียวโผล่ออกมานะครับ ไดชาร์จก็มีมีความสำคัญนะครับ กับกล่องกล่องก็รับรู้ด้วยนะครับ มันจะต่อถึงกันเลยนะ เข้าไปในกล่องนะครับ แล้วก็ส่งออกมา Honda เนี่ย ตัวดีเลยแหละ Honda มีมานานแล้วนะครับ ระบบไฟชาร์จแบบเนี้ยเครื่องยนต์พวกนี้ถ้าเรารู้นะครับ การทำงานการอของระบบสายไฟเนี่ย แล้วก็เซนเซอร์ต่างๆเนี่ย เราก็ทำเราก็จะทำดีเซล common rail ได้สบายเลย ดีเซล common rail เราก็มาเรียนรู้เพิ่มเรื่องอแรงดันน้ำมันนะครับ การผลิตแรงการควบคุมแรงดันน้ำมันนะฮะ จ่ายเข้าแล้วก็รักษาในราง common rail นะครับ แล้วก็จ่ายออกนะจ่ายออกก็หัวฉีดหัวฉีดของ common rail ถ้าเราไม่เอาเรื่องขนาดนะ มันก็จะยกแบบนี้ครับเนี่ยเหมือนหัวฉีดเบนซินเนี่ย แต่ไฟที่ยกหัวฉีดดีเซลนี่มันจะไม่เหมือนกับยกเบนซินนะครับนะฮะมันก็จะคนละอย่าง ถ้าเราศึกษาดูเราก็จะรู้นะครับ อย่างเราเป็นเบนซินมาก่อนนะตั้งแต่อดีตแล้ว เพราะว่าเบนซินมันมีหัวฉีดเป็นควบคุมด้วยกล่อง อี ซี ยู เป็นอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนดีเซลนะครับนะฮะมันมาก่อนนะครับสำหรับเอเชียนะบ้านเราเนี่ยเอาง่ายๆบ้านเราเนี่ยแหละประเทศไทยเนี่ยผมเรียนมาก็ตั้งแต่สมัยอะไรอ่ะ สี่ เอ เหรอ สี่ เอ หนึ่ง จี เจ็ด เอ็ม นะครับ เจ็ด เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด เอ็ม จี ที อี อะไรพวกเครื่องสมัยก่อนถ้าไมตี้มาก่อนเนี่ย เจ็ด เอ็ม นะครับ หายากนะ เจ็ด เอ็ม อ่ะเคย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 ได้ยินไหม เจ็ด เอ็ม เครื่อง เจ็ด เอ็ม เนี่ยเราจะเห็นว่าพวกเครื่อง หนึ่ง จี ใช่ไหม G จี อี จี ที อี จี ที อี Turbo นะครับ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้เอ่อแล้วก็มาเป็น J นะครับ แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะฮะ ส่วน Honda เนี่ย หัวฉีดเนี่ยก็จะมาแล้ว เริ่มเริ่มจะมาตั้งแต่พวก Civic แล้ว เพราะว่าสามดออะไรก็ยังเป็นอ่าหัวคาบูอยู่นะครับคาบูเรเตอร์ ผมทำคาบูเรเตอร์เป็นก็เพราะโตโยต้านะตระกูลที่เป็นคาบูอ่ะ แล้วก็ Honda นะครับคาบูเรเตอร์เนี่ยรู้เลยว่าทำงานไงคาบูที่ทำยากก็คือของมิตซูบิชินะครับ พวก e-car นะฮะมันทำยากมันเป็นลูกสไลด์นะครับเขาเรียกว่าคาบูอะไรนี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วผมพวกนั้นอาจจะทำยากกว่าเบนซินที่เป็นหัวฉีดนะครับ สมัยก่อนเบนซินหัวฉีดเนี่ยเวลาจะทำอะไรทีก็ เปลี่ยนกล่องนะครับ เครื่องแต่งเครื่องอะไรก็ทำกล่องนะครับ นะเปลี่ยนกล่องนะครับ เปลี่ยนกล่องเลย อ่า สมัยก่อนก็มีอะไรอ่ะ อ่า Honda ก็มี Mugen นะครับ มีกล่องพวก Mugen Toyota ก็มีพวก ที อาร์ ดี นะ นิสสันก็จะมี Nismo นะครับ กล่องสมัยก่อนก็จะแพงมาก แต่งรถนี่นั่งดูหนังสือ ผมว่าเปิดดูหนังสือนี่น้ำลายหยดย้อยอ่ะ นะครับ รถแต่ละคันนี่มันเป็นระดับรถเทพๆทั้งนั้น คนมีเงินมีตังค์นี่เขาแต่งรถกันได้นะแต่ถ้าเป็นทุกวันนี้ เกลื่อนไปหมดครับ <laughs> ของเล่นเพียบ <laughs> นะฮะแต่แบรนด์ที่ว่าแท้ๆอดีตชาติยุค เก้าสิบ นี่แล้วว่าหายากไง คนก็หลึงเก็บสะสม พวกโลโกงโลโก้อะไรที่เป็นถ้าเป็น Honda อะไรที่เป็นเป็น Mugen เนี่ยก็คือว่า มันมีชื่อเสียงอ่ะ นะครับ เอ่อ Honda รู้สึกว่ามันจะมีสองยี่ห้อเนาะ Mugen กับอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเป็นนิสสันก็หลักๆก็เป็น Nismo นะครับ ของแต่งของซิ่ง นะครับเอ่อ ของโตโยต้าก็จะมีอะไรวะ อะไรวะ นอกจาก ที อาร์ ดี มันจะมีอะไรอีกอีกเจ้าอีกอีก มันติดอยู่ที่ปลายปากนี่แหละจำไม่ได้ครับ แต่ของซิ่งตัวนี้มันของแต่งเนี่ยมันจะเยอะกว่าของ ที อาร์ ดี ไง อ่าของอะไรวะโตโยต้า จำไม่ได้แล้วแหละช่างมันเถอะ มันย้อนอดีตไปก็เท่านั้นแหละครับ ก็วนกลับมานะ เครื่องทุกวันนี้ ทุกวันนี้นะครับ เครื่องพวกนี้ราคาไม่ใช่เบาๆนะครับ แพงนะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหม อ่า ถามว่าคุ้มไหม เกี่ยวกับเรื่อง เรามา service เนี่ย นะครับ ตัวนู้นน่ะไหม้หมดแล้ว หมุนไม่ไปเลยนะ แล้วเราต้องชั่งน้ำหนัก เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ไอ้ที่ผมเปลี่ยนเครื่องยกชุดเนี่ย คือ เป็นความคิดเดียวกับเจ้าของเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เจ้าของบอกว่าเกียร์เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ แล้วทีนี้มาเจอน้ำรั่วอีก เครื่องน็อกอีก เจ้าของก็เลยตัดสินใจบอกว่าเปลี่ยนทั้งตัวไปเลย ไหนๆก็เสียเงินแล้ว เปลี่ยนไปเลยนะครับ ห้าปี ก็เลยได้ตัวนี้มานะครับ ก็เลยได้ตัวนี้มา อะไรที่ต้องสลับแล้วใช้ของเดิม ผมก็จะตัดราคาลดราคาให้แกไปนะครับ ผมไม่เคยเอาเปรียบใครนะ นะครับ ไม่ใช่ว่ามาตามเนื้อผ้านะ อะไรที่เราลดหย่อนให้แล้วก็สลับได้แล้วเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก อ่า เราก็จะสลับให้นะครับ อย่างพวกคอมแอร์เนี่ย เนี่ย เราก็ใช้ลูกเดิมนะครับ ราคาก็ตัดไปนะครับ ไดชาร์จก็จะใช้ลูกใหม่นะครับ ลูกเดิม แล้วก็มีเครื่องตัวเก่าอีกตัวหนึ่งนะที่เขาเก็บไว้เขาจะเอามาเอามาให้นะครับ ก็จะ turn เครื่องกันไปนะ ผมก็รับ turn เครื่องเอาไว้นะครับ ผมรับ turn เครื่องเอาไว้ <coughs> สองตัวนะครับ ตัวเก่าที่อยู่ที่บ้านเขาแล้วก็ตัวนี้นะครับ เครื่องเกียร์ แล้วก็มาหักกันเป็นค่าลงค่าแรงไปอะไรกันไปนะครับ ถามว่ามันเหลืออะไรไหมมันไม่เหลืออะไรหรอกครับ มันก็พออยู่ได้นะครับ ผมบอกตรงผมก็คุยลูกค้าตรงๆนะว่ามันพออยู่ได้นะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ อะไรผมอ่านั่นได้ผมก็ช่วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ <coughs> บ้านผมก็ไม่ได้เช่านะครับ ที่ผมก็ไม่ได้เช่านะครับ ที่เราเองนะตรงนี้ มโนเอานะครับ ว่าที่เราเอง <laughs> ก็ง่ายๆครับ ผมมันง่ายๆ แล้วคุยกันถ้าเกิดลูกค้ามีเวลาเอามาจอดไว้เงี้ย <coughs> ตอนแรกลูกค้าบอกว่าวันศุกร์ทันไหม ผมก็บอกพี่ไม่ทันหรอกผมทำงานหลายหลายหน้านะเพราะว่ามันมีหลายคันนะครับ คันอีซูดากอนผมก็ต้องทำว่างๆผมก็ต้องไปประกอบเครื่องอะไรให้เขา แล้วก็ถ้าหลังจากนั้นผมก็มาทำเครื่องตัวนี้ต่อให้ วันนี้ผมไปซื้อเครื่องมาเพื่อว่า เตรียมการเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะได้ยกขึ้น เพราะว่าถ้าเราไปเออระเหยนะครับ เออระเหยลอยชายเนี่ย มันจะไม่ได้งานอะไรเลยนะครับ มันจะไม่ได้ได้ไม่ได้งานอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างคันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแต่พรุ่งนี้ล้างล้างจระบีใส่นะครับ ผมเจียจานเนี่ยคือเจียจานให้แล้วก็ล้างอัดจระบีให้นะ เพราะว่าถ้าผมเห็นแบบนี้ผมรับไม่ได้หรอก ผมทำให้เองเลยนะครับ ลูกค้าก็บอกทำเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้โทรหาลูกค้านะดำปีเลยนะครับ เพราะผมถอดจานมาเจียมาเราเห็นเงี้ย ก็แค่ล้างอ่ะ ก็แค่ล้างแล้วก็ประกอบ แล้วก็คิดเงินลูกค้าไปนะครับ ค่าแรงก็ไม่ได้แพงอะไรนะฮะ เฟือง เอ บี เอส ก็เนี่ย เฟือง เอ บี เอส ก็มีแต่ขี้ดินนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ล้างประกอบให้นะครับ ซีลตัวนี้ผมซื้อมาแล้วนะ นี่ซีลตัวนี้ซื้อมาแล้วตัวในนะครับนี่ ซื้อมาแล้วสองข้าง พรุ่งนี้ล้างแล้วก็ประกอบ มันไม่ได้เสียหลายอะไรหรอกครับ พอเราเลือกมาเรามาเจอเนี่ย ก็ทำไปเลยนะครับ ลูกค้าเขาไม่ว่าหรอกครับ ทำไปเขาชอบด้วยนะ เพราะว่ามันไม่มีใครมาทำให้นะ เจียจานก็เจียอย่างเดียวอ่ะ ก็ไม่ อันนี้ก็ประกอบคืนอะไรประมาณนี้ แต่ของผมจะทำให้นะครับ ทำให้ เขาก็ไม่ได้รีบ เขาไม่ได้เร่งไง เขาเอามาจอดไว้ให้นะครับ เขาบอกตามสบายช่างเลยครับ นะฮะ เสร็จเมื่อไหร่ก็โทรหา เพราะว่างานแบบนี้ต้องรีบทำให้เสร็จไง เพราะว่าผมออกตังก่อน นะ <laughs> ครับ ก็เลยมันไม่กี่ตังอ่ะ ก็เลยออกไปก่อนแล้วก็ต้องรีบทำให้เสร็จนะฮะ พรุ่งนี้ครึ่งวันเที่ยงเสร็จแล้วนะครับ ตื่นแต่เช้ามาก็มาทำครับ ตอนนี้ก็กี่ทุ่มแล้วเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวผมจะแถมอีกนิดนึงนะครับ อันตัวนี้ก็จบไปนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวไว้คอยดูติดตามกันนะครับ อ่าสับสลับอุปกรณ์ ใช้สายไฟเดิมนะใช้สายไฟเดิม แล้วก็ชุดนี้เก็บไว้ รอลูกค้าว่างหลังปีใหม่ก็เอามาวายสายไฟใหม่นะครับ นะครับไม่ยากไม่ยาก ทำให้มันใช้ได้วิ่งได้ก่อนนะครับ ง่ายที่สุดนะครับ กล่องก็ กล่องตัวใหม่เนี่ยมันคนละบล็อกนะครับมันติดอีโมนะครับตามไม่ติด ต้องใช้กล่องใบเดิมนะครับต้องเอาใบนี้ไปปลดก่อน แล้วก็ลายพินลายปลั๊กเหมือนกันนะ แต่ต้องมาสลับสลับบางเส้นก็ใช้กล่องนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแถมอีกนิดนึง นี่ ใครที่เปลี่ยนสายพาน timing นะ ถ้าใครดูจนจบนะครับ ก็จะรู้นะครับนี่ อันเนี้ยผมใช้มาเป็นสิบปีแล้วนะไอ้แบบเนี้ย เนี่ยผมใช้มานานแล้วนะครับแบบเนี้ย ล็อกมูเล่นะครับ ล็อกมูเล่นะ ต่อให้เป็นร่อง A นะครับ ร่อง A ร่อง B เนี่ยก็ใช้ ร่อง พี เค ได้นะครับเนี่ย เจ็ด พี เค อะไรสายพานเก่าๆม้วนให้มันทับกันนะครับยิ่งเป็นร่องแบบเนี้ยยิ่งจับแน่นเลย นะครับทั้งไขเข้าไขออกอ่ะไม่ต้องไม่ต้องขัดประแจสตาร์ทก็ได้ไขออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ นอกจากว่าลูกยางกันกระชากข้างในอ่ะมันขาดมันจะหมุนไม่ได้นอกจากว่าเราจะเชื่อมก่อนนะครับ อันเนี้ยผมขัดเอาไว้นะขัดเอาไว้เพราะผมก็พัมไปยาวแล้ว ผมขัดเอาไว้ผมว่าจะมาถ่ายดูตอนแรก ผมลืมผมนึกได้เมื่อกี้นี่เอง อันนี้ผมขัดแล้วนะ จับเนี่ยพอเราคล้องเสร็จปุ๊บเราจับบีบบีบไว้นะครับบีบสายพานคู่ไว้แล้วก็ใช้ประแจนะครับไขไปให้มันทับกันเองนะครับ ไขให้มันทับกันเองพอมันตึงแล้วเนี่ยเนี่ยพอมันตึงแล้วนะเราก็ ไขให้มันแน่นส่วนหนึ่งที่เหลือแป๊บครับ นี่นะที่เหลือก็อันนี้เลยนะครับมือเดียว นี่มัฟเข้าไป ไม่ต้องขัดเกียร์นะครับ เนี่ยครับ เยอะเลยครับ เนี่ยคุณจะเอาแน่นแค่ไหนล่ะ ถ้ามันบีบทับกันแล้วมันรัดกันแล้วนะครับ ยังไงก็แน่นครับเนี่ย ไม่ต้องขัดเกียร์นะครับเนี่ยผมก็ทำมาของผมอย่างเงี้ยเป็นสิบปีแล้วนะผมก็ใช้ของผมเรื่อยเปื่อย เนี่ยเออ เฮ้ยสุดจัด ถ้า ถ้ามันหมุนตามนะครับ ถ้ามันหมุนตามนะ เราเอาครีมเนี่ยบีบนะครับ บีบปุ๊บ มันจะแน่นเลยนะครับ คีมบีบรัดหรือว่าคีมปากโค้งเนี่ยรัดนอกในก็ได้ มันจะเพิ่มให้เราบีบมันแน่นนะครับ ส่วนมาก ถ้าคนทำไม่เป็นมันจะลื่นนะครับ ถ้าคนพันตัวเนี้ยไม่เป็นเนี่ยพันรอบตัวเนี้ยไม่เป็นมันลื่นนะ บางคนบอกโอ้ยเคยลองแล้วใช้ไม่ได้มันลื่นอ๋อผมทำได้อะนะครับมันอยู่ที่สมองนะครับ <laughs> นะ เดี๋ยวผมจะลองเอาคีมมาบีบให้ดูนะ เราจะเย่อดูอีกทีอันนี้ก็อันนี้มันก็ตึงแล้วเนี่ย อันนี้ก็ตึงนะครับปวดข้อแล้วอะ แบบนี้มันจะแน่นแล้วแล้วแหวนน่ะแหวนน็อตเนี่ยมันจะเป็นแหวนเหมือนแหวนสปริงไง อ่าตัวอีแปะมันอะแหวนอีแปะหนาๆน่ะมันเป็นแหวนโค้งๆนะครับมันไม่ใช่เป็นแบนนะ ตอนไขเนี่ยตึงอย่างเงี้ยแต่เวลาตอนคลายนี่แน่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอคีมมาบีบให้ดูนะ นี่นะครับ ผมบีบไว้ข้างล่างนะเป็นคีมโค้งนะเห็นไหม คีมโค้งอ่ะเราบีบไว้กับสายพานนะครับคีมปากโค้งๆอ่ามันไม่มีเห็นไหมเดี๋ยวผมดึงให้ดูเลยนะเนี่ยมันจะไม่หมุนตามเลยนะครับ เอ๊จะให้ดูยังไงเนาะ เนี่ยมันจะไม่หมุนตามนะครับดูสังเกตคีมล็อกก็ได้นะข้างล่าง เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม อืม เนี่ยครับ มันจะไม่หมุนตามนะครับอย่างเงี้ยยังไงก็แน่นนะ พอแน่นเราก็คลายออกครับพอมันแน่นแล้ว คลายคีมล็อกออก อืม แล้วก็ผมก็จะคลายสายพานออกเดี๋ยวก็จะดูนะครับว่ามันพันกันแบบไหน นี่นะครับ มองไม่เห็น เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับ แบบนี้ครับง่ายๆพอเราไขออกถ้าเราไขออกเราก็ พับย้อนด้านไง นะครับ ผมก็ทำมานานแล้วนะไอ้แบบเนี้ย นานมากแล้ว มันง่ายๆไงครับ ไม่ต้องไปใช้ไอ้รองเอเหมือนกันครับใช้แบบเนี้ยไอ้สายพานเก่าพวก เอ่อโตต้า วีกงวีโก้อะไรพวกเนี้ย ก็บีบอย่างเงี้ยครับ นี่ ใส่เข้าไปแล้วก็บีบปุ๊บ โอ้พันยาก ก็จะประมาณเนี้ยครับเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็คือไขออกนะเนี่ยอันนี้ถ้าเราไขออกมันจะหมุนทับมาอย่างนี้นะครับ หมุนทับมาเรื่อยๆ โอ้โหซูมไว้นี่หว่า เนี่ยครับ แต่ถ้าเราไขเข้ามันก็จะอยู่ประมาณท่านี้ มันก็จะอยู่ประมาณท่านี้ครับไขเข้าแล้ว แล้วเราก็ไปขัดไว้กับมูเล่ไดชาร์จก็ได้นะครับ ออกครับ ผมเคยไขมูเล่เครื่อง J นะครับ เจ แซด ที่ เอ่อ เราซื้อมาใหม่ๆอ่ะ เครื่อง เจ แซด ถ้าเราซื้อมาใหม่ๆ ควรจะยิงมูเล่ออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ยิงมูเล่นี่ เวลาเราจะทำงานนี่ ไขยากมากนะครับ มูเล่เขาเหวี่ยงนะครับ แล้วยิ่งถ้ามันรูดนะครับ สุดยอดเลย ถ้าลูกยางมันรูดอ่ะ อย่าง ดีแม็ก นะครับ กรณีที่ลูกยางกันกระชากตรงกลางมันรูดนะครับ มันจะมาขัดสายพานอย่างเงี้ย ไขไม่ได้นะครับ ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเชื่อมนะครับ เชื่อมให้มันเกาะกันอะเชื่อมให้มันเกาะกันนะครับ เชื่อมให้สองชิ้นมันติดกัน แล้วถึงจะเอาสายพานขัดออก หรือ ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะทำยังไงครับ ก็แล้วแต่ความประสบการณ์เนาะ นะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งให้พี่น้องดูนะครับ ท้ายคลิป ท้ายคลิป ท้ายคลิปอะ ยี่สิบกว่านาทีเหมือนเดิม <laughs> นะฮะ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับวันนี้นะ ราตรีสวัสดิ์นะครับ หลับฝันดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ